สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ พบกับสรรหามาให้ดู nai phon อีกหนึ่งคลิปไปทางต่างประเทศบ้าง เป็นกระแสไวรัลนะครับ เพราะว่าผู้คนของประเทศของเขานี่สูญหายแล้วก็มาเสียชีวิตอยู่ที่เขมร ตามที่ท่านได้รับฟังข่าว มีแต่คนรังเกียจแรงงานเขมรในเกาหลีใต้ โอดโดนเลือกปฏิบัติ ผลกระทบจากเหตุการณ์ลักพาตัว เลือกปฏิบัติอย่างไร รายละเอียดในคลิป ก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ nai phon ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ แนวทางตอบโต้แข็งกร้าวของเกาหลีใต้ ในคดีอาชญากรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่เกิดกับพลเมืองของประเทศในกัมพูชา โหมกระพือความกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ ในหมู่ชาวเขมร ว่ามันอาจจะบั่นทอนความสัมพันธ์ทางการทูตกับสองประเทศ ขณะเดียวกันแรงงานกัมพูชาบางส่วน เริ่มโอดครวญต่อการถูกเลือกปฏิบัติ ผลกระทบจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แม้มีความกังวลในหมู่ประชากรชาวกัมพูชา แต่ดูเหมือนว่าในระดับรัฐ และนักวิชาการแล้ว พวกเขายังคงหมางเมินต่อแรงกดดันของฝ่ายเกาหลีใต้ แรงกดดันทางการทูตของผู้นำเกาหลีใต้ ไม่ได้ช่วยอะไร ในทางกลับกันมันยังทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศสั่นคลอน กินเพีย ผู้อำนวยการสถาบันความสัมพันธ์นานาชาติ ของราชบัณฑิตยสถานแห่งกัมพูชา ให้สัมภาษณ์กับพนมเปญโพสต์ ตามรายงานของโคเรียเฮรัลด์ หนังสือพิมพ์เกาหลีใต้ มีเพียงความร่วมมือในระดับภูมิภาคและนานาชาติเท่านั้น ที่จะป้องกันสิ่งนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแต่ในกัมพูชา ความเห็นนี้มีขึ้นหลังจากอีแจมยอง ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ออกคำสั่งให้กระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้อง ใช้ทุกทรัพยากรที่มี ช่วยเหลือพลเมืองที่ถูกลักพาตัวในกัมพูชา เชื่อมโยงกับการหลอกลวงจ้างงานทางออนไลน์ คำสั่งนี้มีขึ้นตามหลังเหตุการณ์นักศึกษาชาวเกาหลีใต้วัย 22 ปี ถูกทรมานจนตายในกัมพูชา คดีที่สร้างความรู้สึกช็อก และโหมกระพือความเดือดดาลของประชาชน ท่ามกลางความโกรธแค้นที่หนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ ในเกาหลีใต้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบางคนถึงขั้นเรียกร้องให้ใช้มาตรการทางทหารตอบโต้ อย่างไรก็ตาม ในส่วนของรัฐบาลกัมพูชา จนถึงตอนนี้ยังตอบสนองอย่างระมัดระวัง โดยทัศน์สุขะ โฆษกกระทรวงมหาดไทยอ้างว่า กัมพูชาก็เป็นเหยื่อของเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติเช่นกัน ถ้าอาชญากรรมนี้ส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ของเรา เมื่อนั้นมันก็จะกลายเป็นการเปิดโอกาสให้องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเฟื่องฟู สุขะให้สัมภาษณ์กับพนมเปญโพสต์เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ สิ่งที่เราต้องการคือขอให้เกาหลีใต้เข้าใจว่า กัมพูชาก็เป็นเหยื่ออาชญากรรมนี้เช่นกัน เคเรียเฮรัน รายงานว่าชาวกัมพูชาบางส่วนก็แสดงความผิดหวังไปในทิศทางเดียวกันกับรัฐบาล เรารู้สึกเสียใจที่ผู้นำเกาหลี ไม่แยกแยะระหว่างผู้ปฏิบัติการสแกมเมอร์กับการท่องเที่ยวเซียมศกเข็งนายกสมาคมมัคคุเทศก์ภาษาเกาหลีในกัมพูชา ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนท้องถิ่นเขาบอกว่า รัฐบาลเกาหลีใต้ควรดำเนินการมากกว่านี้ในการให้ความรู้แก่ชาวเกาหลีใต้ ให้รู้จักและรู้เท่าทันสแกมเมอร์มากกว่าเดิม มันน่าเศร้า ที่พวกเขาพูดเหวี่ยงแหเกี่ยวกับสถานการณ์ในกัมพูชาอย่างไรก็ตาม โคเรียเฮรัน รายงานว่า เริ่มพบเห็นความผิดหวังเพิ่มมากขึ้นภายในกัมพูชาเช่นกัน ในสิ่งที่พวกเขามองว่า ท่าทีเพิกเฉยต่อหน่วยงานรัฐต่อองค์กรอาชญากรรม ดูเหมือนว่ากระทรวงมหาดไทยจะไม่มีความพยายามใดๆเลย ต่อการเล็งเป้าจัดการอาชญากรรมทางออนไลน์ความเห็นหนึ่งบนเฟซบุ๊กของกระทรวงมหาดไทยกัมพูชา ระบุ กระทรวงมหาดไทยเพิ่งออกถ้อยแถลงหลังจากมีชาวเกาหลีรายหนึ่งเสียชีวิต ผู้ใช้อีกคนหนึ่งเขียนว่า แรงงานกัมพูชาถูกดูหมิ่นและโดนเลือกปฏิบัติ โดยเฉพาะในเกาหลีใต้นายจ้างจำนวนมากปฏิเสธรับแรงงานกัมพูชา เราหวังว่ารัฐบาลจะคลี่คลายปัญหานี้เพื่อป้องกันไม่ให้คนในเกาหลีโกรธแค้นเราไปมากกว่านี้อีกในความพยายามตอบโต้มุมมองในแง่ลบโคเรียเฮรัน รายงานว่ากระทรวงมหาดไทยกัมพูชาเมื่อวันพุธที่ 15 ตุลาคม 2568 โพสต์วิดีโอเป็นชุดๆภาพผู้อยู่อาศัยชาวเกาหลีใต้ บอกว่ามีเป้าหมายเพื่อโชว์ให้คนเกาหลีและโลกได้เห็นถึงประสบการณ์ที่แท้จริงของการใช้ชีวิตอยู่ในกัมพูชาชีวิตที่ฉันเห็นและพักอาศัยอยู่ที่นี่ในทุกๆวัน รู้สึกว่ามันแตกต่างอย่างมากจากสิ่งที่เห็นในข่าวฮวางฮูอิน เจ้าของคาเฟ่ชาวเกาหลี ซึ่งพำนักอยู่ในกัมพูชามานานกว่า 13 ปีกล่าวในวิดีโออ้างอิงข้อมูลจากกระทรวงต่างประเทศกัมพูชา มีเคสต้องสงสัยชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชา ถูกลักพาตัวกักขังหน่วงเหนี่ยว และสูญหายอย่างน้อยๆ 330 ราย ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนสิงหาคมปีนี้ ความโกรธเคืองของประชาชนพุ่งสูงในเดือนสิงหาคม ครั้งที่นักศึกษามหาวิทยาลัยชาวเกาหลีใต้รายหนึ่ง เสียชีวิตใกล้ภูเขาโบกอในจังหวัดกำปอด หลังโดนลักพาตัวและทรมาน นับตั้งแต่นั้นตำรวจกัมพูชาจับกุมผู้ต้องสงสัย3ราย ในความเกี่ยวข้องกับคดีนี้ ท่านมีความเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้อย่างไรคอมเมนต์มาพูดคุยกับ nai phon ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ